ให้ฉันได้เป็นเศษเล็บของเธอได้ไหมปะบอ เราเอางี้เลยเหรอ เราเอางี้เลยนะ เล็บตีบอม โอ้ my god เล็บตีบอม อู้เล็บล่า แลกเล็บป่ะ <laughs> เหนื่อยอ่ะ ขอยกเล็บไม่ได้ไม่ได้ เล็บ ฮะ แต่ละคน nobody left fake เออได้ว่ะ nobody left fake ไม่แต่หนูว่าเล็บ eat more คือ ได้สุด ทุกคน ทุกคนฟังหนูนะ ทุกคนฝืนมาก ทุกคนฝืนมาก เล็บกัน my friend เนี่ย เล็บกันเป็น friend เล็บกัน my friend วันแรกของวันหาเล็บปอปอ ทุกคนแม่เดินเข้ามามองหน้าแล้วอะ <laughs> ทุกคนแม่หนูเดินเข้ามามองหน้าแล้วอะ เล็บเอเวอร์ แลกเล็บปะ Make your lip go spook เบาเบาเล็บ ทุกคนฝืนมาก ทุกคนฝืนมาก ฝืนมากของจริง ฝืนแบบฝืนไม่ไหวแล้ว ฝืนไม่ไหวแล้ว